มีโช มีโช กันที่ดี ก็ไม่ได้
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ผมนั่งอยู่กับโอ้นักดนตรีมือโปรระดับประเทศนะครับท่านอาคมศรีคำครับสวัสดีครับพี่อาคมครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสมัยก่อนก็ผมเรียนจบเอกดนตรีบ้านสมเด็จเจ้าพระยา
ครับ
ก็แล้วก็ได้ไปทำงานที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีอยู่ ยี่สิบ ปี หลังจากนั้นผมก็ได้
อืม
early ออกมา
เออแล้วทำไมต้อง early ครับ
ก็ในส่วนของครอบครัวที่บ้านพ่อแม่
อื มต้องมาดู
ซึ่งต้องมาดูแลท่านเพราะว่าท่านไม่มีคนดูแล
ครับ ครับสุดยอดมากเลย
ช่วงนั้นก็พี่ชายก็เสีย หลังจากนั้นเราก็มาหาอาชีพ ซึ่งเอ๊ะเราจะต้องหาอาชีพเราอยู่อยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว
อืม อืม
เราก็ไปดูโน่นดูนี่ ก็นึกขึ้นได้ว่าที่บ้านมีบ่ออยู่บ่อก็คิดว่าเฮ้ยเราไปดูใน
อ่า
YouTube มันมีกระชังเลี้ยงปลานี่ เราก็สนใจในเรื่องปลาดุก
ครับ
แล้วก็ซื้อกระชังมาเลี้ยงปลาดุก
อืม
พอเลี้ยงปลาดุกไป
อืม
เออเขาท่าดี
ครับเลี้ยงกี่ตัว
สามพันกว่าตัว
โอ้โหสามพันตัวไม่
ชุดแรกนี่เขาท่าได้ได้กำไรพอสมควร
ครับ ครับ
ก็ ย่ามใจ
เอาใหม่
ทีนี้ไม่เลี้ยงกันเลยกระชังแล้ว ลงในบ่อใหญ่เลย
ขุดบ่อใหญ่กว่าเดิม
ลงไม่บ่อมันมีอยู่แล้ว
อ๋อมีอยู่แล้ว
น้ำลึกท่วมหัวเลย
โอ้โห
ลงไปหมื่นกว่าตัว
อะไรครับทีนี้ปลาดุกเหมือนเดิมหรือหลายอย่าง
เรียบร้อย
ปลาดุกอะไร
โดนปลาช่อนรับประทานหมดแล้ว
อาตา
เจ๊งครับ เจ๊งครับ
โอ้โห
หลังจากนั้นก็
เครียด ครับ
ไม่ไหวแล้วก็หาที่ไปเปิดร้าน
ครับ
ซ่อมคอมเล็กๆอยู่ร้านหนึ่ง
อืม อื
เราดูทำเลข้างโรงเรียน
ม ครับ
ข้างโรงเรียนเราก็ทำซ่อมคอมก็ถือว่าโอเค
ครับ ข้างโรงเรียนอะไรเอ่ย
ข้างโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาหนึ่งที่สุพรรณนะครับ
อ๋อ ครับครับครับ
หลังจากนั้นก็ทำมาสักปีสองปี
ครับ
เขาก็ขายห้องอีกแล้ว เราก็ต้องไปหาห้องใหม่เข้าไปอยู่ในตัวอำเภอ
ครับ
หลังจากนั้นก็มาเจอพิษของโควิดนี่แหละครับ
อ๋อ
คนก็จะใช้บริการน้อยลง
ครับ
เงินทองเราใช้เท่าเดิม
อืมอืมอืม
ก็ต้องกระเสือกกระสนไปทำธุรกิจอย่างอื่น
อืมทำอะไรเอ่ย
ไปทำไร่
ทำไร นะ
ไปทำไร่ผักครับที่เมืองกาญ
ครับโอ้ไกลมาก
ก็ไปทำไร่พวกคะน้าผักชีไทยผักชีลาวพริก
อืม
ตั้งโอ
ครับ ผมว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเลยนะ
ครับเราไปปลูกเป็นไร่เลยใช้สปริงเกอร์ทั้งไร่เลยก็
ครับ อืมอืม
หนักงานหนัก
ครับ
ไอ้ไหนไม่ไหวเราก็จ้างเขา
อืมแล้วด้านดนตรีล่ะครับทิ้งแล้วยัง
ดนตรียังไม่ทิ้งครับเพราะว่ามันเป็นฝังอยู่ในจิตใจเราเลย
อ่า ใช่คนดนตรี
เพราะฉะนั้นเวลามีเงินดนตรีพรรคพวกก็จะโทรมาถามบอกว่าเอ้ยไปเล่นคอนเสิร์ตกันหน่อย
อืม
อ่าวง วงน้าทอมดันดีก็ชวนไปเล่นเราก็ไปเล่นกับน้าทอมอ้าวน้าซูอยากจะชวนไปเล่นก็ไปเล่นกับวงซูซู
อืม ครับ ครับ อืม
แล้วก็มีเพื่อนๆที่จบจากเอกดนตรีบ้านสมเด็จก็ชื่อวงอัมพวา
ครับ ครับ อื
นำทีมโดยดรสุชาติแสงทองไปคอนเสิร์ตของ
ม อ่า
พี่ตุ๋มณดาวิยการบ้างพี่ชลัดเฟื่องอารมณ์บ้างวินัยพันธุรัตน์บ้างแล้วก็
ครับ
พวกอ่าเท่หรือพี่ชมพูก็เคยไปอยู่บ่อยๆครับช่วงล่าสุดนี้ก็ไป
ชมพูพุตตี้
ใช่ครับชมพูพุตตี้
สิ่งหนึ่งที่ท่านผู้ชมทางบ้านได้เห็น การใช้ชีวิตของท่าน อาคมก็คือการสู้ชีวิต
ครับ ครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างได้เลยว่า
ใช่ครับ
มันต้องไปต่อนี่นะครับแบบอย่างพี่ใหญ่ของเราอีกท่านหนึ่งนะ ท่านจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆน้องๆชาวดนตรีที่ชมรายการนี้อยู่ครับ
กีฬายังมีแพ้มีชนะแต่ชีวิตเราแพ้แต่หยุดสู้ไม่ได้ต้องสู้ตลอดไปครับ
ครับขอบพระคุณท่านผู้ชมทางบ้านขอบคุณท่านพี่อาคมมากครับครับเจอกันใหม่ครับ
ครับครับผม ครับผม
ขอบคุณช่วงฮัลโหลพี่ปันปัน